สวัสดีค่ะ An Uninspired Parent ตอนที่ 3 ค่ะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องแพ็กเกจ การฝากครรภ์ ขอดอกดาวไว้ว่าแล้วแต่วิจารณญาณนะคะ อันนี้ฟังเป็นแบบเหมือนเพื่อนๆมาเมาให้ฟังก่อนประกอบการตัดสินใจนะคะ หลังจากที่รู้ว่าตั้งครรภ์นะคะ ก็จะมีคำแนะนำดีๆจากหลายๆหลายๆคนเนี่ยแนะนำเราเข้ามาว่าคุณหมอท่านไหนดี โรงพยาบาลที่ไหนดี แพ็กเกจที่ไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แต่พอเห็นตัวเลขค่ะ <laughs> มันก็ช็อกว่าโอ้ ค่าฝากครรภ์สมัยนี้นะคะ รวมถึงเราต้องฝากครรภ์ไหม แล้วความจำเป็นของการฝากครรภ์มันคืออะไรนะคะ เท่าที่เข้าใจนะคะ การฝากครรภ์มันก็คือการเหมือนเรา มี คุณหมอ เป็นที่ปรึกษาเรานะคะ แล้วเขาก็จะคอย follow up ดูพัฒนาการของทารกในครรภ์นะคะ ให้เรามั่นใจนะคะว่าการกระบวนการการตั้งครรภ์มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขต่างๆของแต่ละคน บางคนจะเลือกโรงพยาบาลใกล้บ้าน บางคนเลือกตามความสนิทชิดเชื้อกับคุณหมอนะคะ หรือว่ากับคำแนะนำหรือว่าอ่านรีวิวมา อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ มันมีขั้นตอนการเลือกมากมายเต็มไปหมด ซึ่งเพราะว่ามันเยอะให้เลือกเยอะมากเนี่ยค่ะ ก็เลยแบบว่า คุณแม่มือใหม่ก็เลยมีความแบบ สติแตกนิดนึงนะคะ ก็เลย ผลักหน้าที่นี้ให้คุณพ่อไปค่ะ หลังจากที่เราตรวจ ตั้งครรภ์เสร็จใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปเป็นการ confirm การตั้งครรภ์ น่าจะเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตอะค่ะหมายถึงว่าคุณหมอเข้าเวรอยู่พอดีนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราถูกชะตาในแง่แบบคุณหมอพูดง่ายเข้าใจง่ายมากเลย เพราะว่าจริงๆยูอายุ 35 ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ใน perception ของพวกเราเนี่ยคือถ้าผู้หญิงที่อายุมากอะค่ะมันก็จะมีความเสี่ยงต่างๆ นานารวมถึงอาจจะมีข้อห้ามมี สิ่งที่ต้องระวังเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็เป็นคนกลัวกับการห้ามเหล่านั้นมากๆนะคะ แต่ทีนี้คุณหมอบอกว่า 35 ยังเป็น average ปกตินะคะไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้นะคะ ที่อาจจะไม่ได้มีลูกเร็วเหมือนสมัยก่อนดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไร พอพูดอย่างนี้เสร็จเราก็เลยเคาะเลยค่ะว่า เราจะฝากครรภ์ที่นี่นะคะในตอนนั้นนะคะ มันก็จะมีโปรโมชั่นแพ็กเกจในการฝากครรภ์เต็มไปเลยค่ะ แค่ลงทะเบียนเข้าไปนะคะ แน่นอนอยู่ก็ลงทะเบียนเพื่อจะเอาส่วนลดนะส่วนลดนะคะ แล้วก็ปรึกษาคุณหมอว่าจะจำเป็นจะต้อง ซื้อแพ็กเกจค่าฝากครรภ์ขนาดนั้นไหมนะคะ ซึ่งอันนี้คุณหมอก็แนะนำดีมากนะคะ เพราะว่า มันไม่ มันแล้วแต่ความสะดวกของเรานะคะ ด้วยความที่แพ็กเกจมันก็จะครอบคลุมหลากหลายหลายหลายบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจอัลตราซาวด์การฉีดวัคซีน การตรวจหา วิเคราะห์วินิจฉัยโรคต่างๆ รวมไปถึงแพ็กเกจการออกกำลังกาย แพ็กเกจคำแนะนำโภชนาการต่างๆ เราก็ชั่งน้ำหนักดูว่าแบบเฮ้ยเราอยากใช้ไหม หรือว่าสิ่งนี้มันจำเป็นแค่ไหนนะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ของอยู่เนี่ยเข้าสู่ไม่ใช่ week ที่ 28 นะคะ ถ้านับแบบเร็วๆก็ประมาณเดือนที่ 6 เข้าเดือนที่ 7 อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ ถามว่าค่าใช้จ่ายมันประมาณไหนแล้วก็ยังถูกกว่า ราคาแพ็กเกจอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตที่จะต้องมีการฉีดวัคซีนที่มากขึ้นรวมถึงแบบ follow up ต่างๆ นานาเนี่ย มันจะพุ่งสูงไปแค่ไหน แล้วก็พยายามคุมค่าใช้จ่ายในแบบที่เราไหวนะคะ ซึ่งนั่นแปลว่าก็ไม่ต้องกลัว <laughs> ซึ่งก็น่ากลัวอยู่ดีนะคะ เราสามารถปรึกษาคุณหมอได้แล้วคุณหมอเขาก็จะมีวิธีหรือให้คำแนะนำได้นะคะว่าบางอย่างเรา ควรไหมหรือไม่ควรนะคะยกตัวอย่างเช่น บางเดือนยุ้ยก็จะไม่ได้อัลตราซาวด์4มิติทุกครั้งไปนะคะ ก็อาจจะดูเขาในช่วง อายุครรภ์ที่จำเป็นสุดๆ เช่น ต้องตรวจดูพัฒนาการอวัยวะภายในของลูกเรานะคะว่าความยาว หรือแม้กระทั่งอวัยวะภายในเช่น ตับม้ามหัวใจเขาทำงานแข็งแรงดีไหม ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องใช้เทคนิคพิเศษ อันนี้เราก็ต้องยอมจ่ายนะคะ แต่ว่าบางเดือนที่เรารู้สึกว่าโอเคเขาดูแข็งแรงดีนะคะ หรือว่า คุณหมอตรวจวัดความดันต่างๆ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันอีกในเดือนหน้าอะไรอีก4 week อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำแบบแค่นั้นก็ได้นะ โอ้ค่าแพ็กเกจฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลเมดพาร์คเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70,000 บวกๆนะคะ ซึ่งคุ้มไหมคุ้มหรือเปล่าเนี่ยยูว่ามีคนทำรีวิวเต็มเลยนะคะ ซึ่ง ดูแล้วก็รู้สึกน่าใช้บริการเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในกรณีที่ไม่ได้ซื้อแพ็กเกจนะคะก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็สามารถฝากครรภ์ได้ นะคะด้วยความที่คุณหมอเขาอาจจะมีเวลาให้เราเยอะหน่อยเนาะ เราสามารถถามคำถามได้แบบมากมายเลย ก็ถามได้นะคะ แต่ว่าที่นี้คือย้อยกับพี่เฟิร์มเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเป็นนักสงสัยเท่าไหร่เพราะพยายามแบบ ใช้ธรรมชาตินะคะใช้ความรู้สึกว่าเอ้ยเขาโอเคแข็งแรงดี ยกเว้นว่ามันมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากๆ เช่นแบบเต้นน้อยเต้นเยอะเกินไปหรือเปล่านี่ค่ะแล้วก็อะไรพวกนี้เราก็ พยายามมาถาม confirm กับคุณหมอนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องแอลกอฮอล์หรือว่าเรื่องกาแฟอะไรเงี้ยถามคุณหมอนะคะว่าแบบได้ไหมได้หรือเปล่านะคะซึ่งคุณหมอเขาก็บอกว่าได้ถึง4แก้ว <laughs> ถ้าเป็นกาแฟที่ดีนะคะ ทีนี้ค่ะก็จะมีการตรวจคัดกรองต่างๆ ซึ่งอาการตรวจที่ราคาค่อนข้างสูงที่สุดนะคะก็คือการตรวจ NIPS นะคะที่ทุกคน ยุคนี้ตรวจกัน สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีวิธีการตรวจที่เขาเรียกว่าเจาะน้ำคร่ำหรือเปล่าคะที่ดูว่า ลูกของเราเนี่ยแข็งแรงหรือเปล่า หรือว่าแบบเป็นโรคอะไรไหมในยุคสมัยนี้เนี่ยประมาณ week ที่ 12 week ที่ 10ถึง12 10ถึง15เนี่ยก็จะมีการตรวจที่เรียกว่าตรวจ NIPS นะคะก็คือตรวจโครโมโซมก็คือเจาะเลือดเรานะคะแล้วก็เขาก็จะสามารถรู้เพศได้ด้วยนะคะรวมถึงดูโครโมโซม คู่ที่ 21 คู่ที่ 23 ภาวะดาวภาวะโรคต่างๆ ที่เราเรียนกันในวิชาชีวะนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย มันก็เป็นราคาค่อนข้างสูงประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะสำหรับเมดพาร์คคุณหมอก็แนะนำค่ะ <laughs> โรงพยาบาลอย่าไปว่าคุณหมอนะคะมีจริงๆมันมีทางเลือกในการตรวจอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นแลบต่างๆที่ได้คุณภาพนะคะคุณหมอเขาก็แนะนำแลบข้างนอกนะคะ ซึ่งพวกเราก็ใช้บริการแลบแล้วก็เร็วมากค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้บริการในโรงพยาบาลไม่ว่าที่ไหนก็ตาม เขาก็ต้องส่งไปที่แลบอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแลบเฉพาะที่เป็นแลบที่เฉพาะทางกับการตรวจเรื่องนี้โดยเฉพาะรวมถึงแบบ พอไปตรวจที่แลบเนี่ยก็เลยรู้ว่าแบบเฮ้ยมันมีคลินิก มีวิทยาศาสตร์ในการแบบช่วยตรวจสอบช่วย ภาวะการมีบุตรยากเต็มไปหมดเลยค่ะ ผลการตรวจก็จะ มาเร็วกว่าด้วยนะคะ ก็แบบใช้เวลาไม่นานก็ประมาณ 5-6 วันเนี่ยก็ได้ทราบรู้แล้วว่าเป็นลูกหญิงลูกสาวลูกชายนะคะ รวมถึง เราก็ได้พบว่าเขาไม่มีภาวะอะไรที่น่าเสี่ยงน่าเป็นห่วงนะคะ จะมีก็แต่แม้จะมีก็เรื่องที่เป็นยุ้ยอาจจะเป็นพาหะทาลัสซีเมียนะคะ ซึ่งก็ต้อง recheck กันอีกที ซึ่งคุณหมอก็เป็นห่วงนะคะ ก็ใช้วิธีตรวจกับคุณพ่อเขาอีกทีด้วย ตรวจเลือดคุณพ่อเพราะว่าเราสองคนตอนที่มีเนี่ยมีน้องเราก็ไม่ได้คิดเตรียมตัวหลายคนเนี่ยอาจจะแบบไปตรวจเลือดหรือไปตรวจสุขภาพร่างกายกันมาก่อนแล้ว เพื่อความมั่นใจนะคะของเราเนี่ย มาตรวจทีหลังแต่ก็ปลอดภัยดีนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนพ่อแม่รุ่นย้อยเนี่ย พ่อแม่แบบวัยรุ่นแบบเนี้ย เรียกว่า Gen อะไร Gen Y Gen X Gen Y กังวลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีลูกตอนอายุมากประมาณ30 กว่าๆเนี่ย เราก็จะเครียดมากว่าภาวะรังไข่สเปิร์มรวมถึงเซลล์ในร่างกายของเรารวมถึงที่จะส่งทอดไปถึงลูกพันธุกรรมเรื่องสายตาสั้นและต่างๆเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อเขาหรือเปล่า จนทำให้เราเนี่ยกลัวการตั้งครรภ์นะคะ ว่าแบบ ถ้ามันเกิด น้องลูกเราไม่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง มันก็จะเป็นความผิดของเราด้วย ส่วนหนึ่งนะคะ ดังนั้นทุกคนก็จะมีความกังวลเรื่องนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่แบบวิทยาศาสตร์เจริญรุ่งเรืองมากนะคะ ดังนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เราในช่วงนี้เราตรวจ หาสิ่งเหล่านี้ได้เพื่อหาความเสี่ยงรวมถึง คุณหมอก็จะมีคำแนะนำดีๆ ให้กับพวกเรานะคะดังนั้นไม่ต้องกลัวสรุปค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ใช้ไป กับคุณลูกนะคะ ก็จะมีครั้งแรกที่เช็ค confirm นะคะ ตอนนั้นใช้ประมาณ 4,000 นิดๆนะคะ แล้วก็มี follow up ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะคะ มีตรวจ NIPT ที่แลบนอกนะคะ มีเจาะเลือดเพิ่มของคุณพ่อเขานะคะ มี follow up ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 นะคะ ครั้งที่ 4 นี้มีอัลตราซาวด์พิเศษขึ้นมาด้วย ครั้งที่ 5 มี follow up แล้วเยก็ฉีดวัคซีนนะคะ ครั้งที่ 6 อาทิตย์ก่อนนะคะ ก็จะมีฉีดวัคซีน 1 เข็มนะคะ เป็นบาดทะยักและไอกรนนะคะ แล้วก็มีตรวจ4มิติ อันนี้ก็แพงขึ้นมานิดนึงนะตอนนี้รวมคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณ 55K นะคะ แล้วก็วันนี้ล่าสุดเพิ่งไปจ่ายค่าคลอดด้วยนะคะ ก็เป็นเงินจำนวน หนึ่งที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันกับการคลอด บุตรในยุคนี้นะคะ ซึ่งพ่อแม่อย่างเราก็ ต้อง support นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ เราก็รู้สึกว่ายุคนี้มันก็มีทางเลือกมากมายนะคะ ก็ อย่างไรก็ดีนะคะ มันก็มีข่าว ที่น่าเศร้ามากมายเหมือนกัน เพราะ ด้วยค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย บางคนเขาก็จะเลือกด้วยการไม่ไปฝากครรภ์นะคะ แล้วก็มันก็อันตราย เพราะว่าเราก็จะไม่รู้ ว่าเขาเนี่ย สุขภาพเป็นยังไงข้างในนะคะ แล้วก็ เนี่ยแหละค่ะ มันก็เป็น สิ่งที่ น่ามหัศจรรย์มากของการเป็นแม่ ยุคใหม่นี้นะคะ พูดติดๆขัดๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าในช่วงเริ่มแรกจริงๆ เขาไม่ได้มีสมุดฝากครรภ์ให้เหมือนสมัยที่แม่เราคลอดพวกเราอะนะคะ แต่ยุ้ยก็ทำเองง่ายๆ ยุ้ยคิดว่าทุกคนน่าจะมีของตัวเองง่ายๆนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบบันทึกรูปภาพ พัฒนาการต่างๆของเขานะคะ ซึ่ง ยิ่งวันเวลาผ่านไปนะคะ ก็ยิ่งรู้สึกว่าสิ่งนี้มันจริงขึ้นเรื่อยๆ จริงขึ้นเรื่อยๆ จริงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเมื่อกี้จริงมากเลย เมื่อกี้ก็คือ คุณพ่อเขาไป จ่ายค่าคลอดมา แล้วก็เห็นวิวของ <laughs> โรงพยาบาลค่ะ ซึ่งรู้สึกว่า <laughs> มันเริ่มจริงขึ้นแล้วนะคะ ก็อีกไม่กี่วีคค่ะ ก็จะได้เจอกันแล้ว ซึ่งระหว่างนั้นก็จะพยายามมาอัปเดตมาแชร์ข้อมูลนะคะ ที่เราจะเตรียมตัวการเป็นแม่อย่างแฮปปี้กันยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้ถามว่าสุขภาพเป็นไง สุขภาพจิตใจและสุขภาพร่างกายเนี่ย มันดีขึ้นกว่าตอนช่วงแรกๆที่เรารู้ว่าตั้งครรภ์ แล้วก็แพ้ท้อง แล้วก็ มีหลากหลายภาวะอารมณ์และความรู้สึกมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ ด้วยสภาพยุคนี้ด้วยเศรษฐกิจการงาน ต่างๆมากมาย ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนก็ดี เป็นพนักงานประจำ ทำงาน ที่รักอยู่นะคะ หรือว่าทำงานตามหน้าที่อะไรไป แล้วก็มีภาระหน้าที่ต่างๆ แล้วถ้าคุณยังตั้งครรภ์อีกเนี่ย นับถือมากๆเลย เพราะว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะ <laughs> ขนาดอยู่ว่างๆนะคะ ก็ไม่ว่างทีเดียว แต่ก็มีหลายเรื่องที่รู้สึกว่ามัน ทำให้จิตใจเราเนี่ย ย่ำแย่เนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ หลายๆครั้งมันก็โชคดีมากที่เรามีคนใกล้ตัวที่ช่วยแบ่งเบาสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าทุกอย่างนี้มันไม่ได้ผ่านไปคนเดียว มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้อะค่ะ คือมันมีเรื่องยากๆเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็เรื่องง่ายๆ ก็ผ่านไปได้ อย่างเช่นสมมติว่าในช่วงที่เรารู้สึกว่าเรา แพ้ท้องเยอะมากเลยอยากผ่านช่วงเวลานั้นไปเร็วๆอะค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปมั้งคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่พูดแบบนี้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์สาระอะไรมากมาย แต่เช่นเคยค่ะ อยากทำรายการนี้เพื่อเป็นเหมือนเพื่อนคุยว่าแบบ คุณกำลังไม่ได้ประสบปัญหาสิ่งนี้อยู่คนเดียว และที่สำคัญคือ ต่อให้พร้อมหรือไม่พร้อมนะคะมันก็จะมีอารมณ์ของความแบบไม่พร้อมและพร้อมอยู่ ก็อยากให้รู้สึกอย่างนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าไปกลัว ตอนนี้อัปเดตนิดหนึ่งย้อยก็ทำหาสิ่งนู้นสิ่งนี้ทำเพื่อแบบให้จิตใจผ่องใสนะคะ เช่นไปตัดผมให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเปลี่ยนลุคนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีก2เดือนก็จะเจอลูกแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากผมร่วงเยอะไปกว่านี้นะคะ ก็เลยตัดผมแล้วก็รู้สึกว่าทรงนี้ยังไม่เคยตัดก็เลยลองตัดดูก่อนเผื่อเป็นคุณแม่ยุคใหม่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็แนะนำมากๆเลยว่ามันแบบทรงเป็นทรงที่สบายหัวสุดๆนะคะ กับช่วงนี้เนี่ย ทำถักไหมพรมทำถุงเท้าจิ๋วๆให้เขานะคะ นี่นี่โชว์นิดนึง นี่นี่ เป็นถุงเท้าแรกเกิด ซึ่งเขาอาจจะใส่ไม่ได้หรอก <laughs> แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ฝึกสมาธิเรามากๆ เพราะว่าตอนที่แม่ย้อยท้องแม่ย้อยถักคอติดนะคะ แต่ตายังไม่ค่อยดี ก็เลยคิดว่าอันนี้แหละสนุกดี แล้วมันก็แบบทำให้เราสนุกเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเราก็จะเลือกไหมพรมสีสวยๆ ไม่หวานนะ ลูกเราไม่หวาน นะคะ หากิจกรรมทำนะคะ แล้วก็เอาตัวเองออกมาจากสิ่งที่มันเครียด ประมาณนั้น ขอบคุณที่ติดตามค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ